เร็วเร็วหมอบหมอบหมอบลง หมอบลง นัดปลาสาวสวยใส่บิกินี่สุดเซ็กซี่มาด้วยนะครับ สีสัน ตั้มโคตรหมูยอ สวัสดีครับธนัทเรียวมาสเตอร์ครับผมวันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญแล้วก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญนะครับหาดเจ้าสำราญจะเป็นแบบไหนนะครับบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
A few moments later.
อันนี้นะครับแม่ทอดไก่มาแล้วก็ พี่สาวเนาะอันนี้ทอดหมูมาครับแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็จะมีส้มตำด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวตำส้มตำกันมีครกด้วย ส้มตำฮะแล้วก็มียำนะพี่สาวทำยำมานะครับ
หมู เอาไอ้ลองกินหมูกันยัง
อร่อยไหม
กิน
วัดจันทร์อร่อยไหมครับอืมวัดจันทร์มาทะเลครั้งแรกค่ะ
อาจารย์
มาทะเลครั้งแรก โอเคไหม สวยไหม
นั่งอยู่นั่นน่ะว่าอาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้หมู
ไม่เอาไม่เอา
ดูข้าวเหนียว
เดี๋ยวไม่ให้
ข้าวเหนียวนะฮะ
เดี๋ยวดิเสียดาย
ข้าวสวยก็มีนะครับวันนี้ข้าวสวย
ไม่ต้องแย่ง
แม่หุงมานะครับนี่เลยเมื่อกี้ข้าวเหนียวมันเปียกไปนิดนึง นี่เลยมีข้าวด้วยครับ
A few moments later.
นี่นะฮะธนัทไม่ได้มาคนเดียวนะนอกจากครอบครัวแล้วธนัทพาสาวสวยใส่บิกินี่สุดเซ็กซี่มาด้วยนะครับ นี่เลยนี่สาวสวยใส่บิกินี่ สาวสวยใส่บิกินี่บ๊ายบายบายนี่มากับสาวสวยใส่บิกินี่นะครับสุดเซ็กซี่ เซ็กซี่ไหม เซ็กซี่ อ่ะบายเออตรงนี้ นี่เลย อืมตรงนี้พอ มากับสาวสวย อาจารย์ ไม่กลัวเลยอ่ะ เก่งว่ะ
ให้มันมีชูชีพก่อน
ครับ ที่นี่นะครับผมถ้าเพื่อนๆมานะครับที่ถ้าใครเอาเสื่อมาเนาะแล้วก็นั่งได้เลยแล้วก็อันนี้พี่สามารถเลือกที่นั่งได้เลย
ใส่เสื้อชูชีพนะคะ
ใช่แต่ถ้าที่นี่นะครับแนะนำเลยว่าถ้าใครเล่นน้ำแล้วต้องใส่เสื้อชูชีพนะแล้วก็ความปลอดภัยต้องเป็นหลักนะครับผมถ้าเด็กๆมานะผู้ปกครองดูดีๆนะครับที่นี่น้ำค่อนข้างลึกแล้วก็ บางวันคลื่นก็แรงนะครับผมเออน้องเพลงสนุกไหมลูกวันนี้ มาแต่เช้าเลย ถ้าใครมาเล่นน้ำที่หาดเจ้าสำราญนะฮะที่นี่เขาต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็พี่เขามีให้เช่าเนาะร้านพี่เขา พี่ชื่ออะไรนะครับ อ่าร้านพี่รัฐนะครับผมที่นี่มาที่นี่ครับอย่าลืมมาเช่าแล้วก็มาอุดหนุนพี่รัฐนะครับผมพี่รัฐใจดีมากๆแล้วก็นะครับถ้าแต่ถ้าเด็กๆนะครับเล่นริมๆน้องไม่ได้ลงไปนะครับก็คือไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับแต่ว่าเน้นความปลอดภัยดีกว่าอ่าครับผม อืม โอเค หนุ่มๆสองหนุ่มนะฮะ <laughs> ได้ ได้เสื้อชูชีพมาแล้ว <laughs> วันนี้คลื่นแรงมากๆเลยนะครับผมเน้นความปลอดภัยนะที่นี่นะครับ
หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก
มาเร็วหน่วยรบพิเศษ เร็ว เร็วเร็วหมอบหมอบหมอบลง หมอบลง <laughs> เออหมอบคานมา คานมาคานเออ เออ <laughs> เป็นไงบ้างคะสนุกไหมภรรยา นี่ดู โอ้โหอาจารย์มีของเล่นมาด้วยเหรอ แล้วเมื่อกี้ชุดไปไหนแล้วชุดเมื่อกี้อะ ฮะชุดเมื่อกี้อะ
A few moments later.
โอเคครับเนี่ยได้เวลาตำส้มตำแล้วช่วงสายๆนะครับผมเมื่อเช้ากินข้าวเหนียวแล้วก็ไก่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราตำส้มตำกัน นี่นะฮะ พี่สาวบอกว่าเอาเผ็ดกลางนะฮะ น้ำปลาร้าครับ
แล้วเราก็นำวัตถุดิบหลักของเราลงไปเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้ผงนัว
ใส่เยอะแซ่บหลาย
แล้วก็มะนาวนะ
ตาลอยู่ในกล่องดำ
ครัวไม่พร้อม <laughs> เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับผม โอเค
สีมาช้อนให้ไม่ได้ชิม
ได้แล้วก็อันนี้มะเขือเทศ อันนี้แบบสำเร็จเนี่ยเขาจะมีมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเปราะมาให้แล้วก็มีมะนาวนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะครับ ใส่ไปเลย
อย่าง
สีสัน
อันเนี้ย
อ่ะโอเค
จริงๆอะหมูยอ
เนี่ย
ถ้ามันไม่ต้องทำยำก็ไม่ต้องทำก็ได้
นี่ไงหมูยอใส่ไปในส้มตำเลย
เออ
ตรงนะครับ นี่นะครับมีหมูยอด้วยนะครับอันนี้ที่เห็นนี่คือซื้อมาในสำเร็จในสิบบาทนะฮะมีครบเลยแล้วก็ อันนี้หมูยอนะครับน้องนึ่งมานะครับ อันนี้ก็ได้เนาะ โอเคอุ้ย นี่นะครับผม ตำโคตรหมูยอ นี่ <laughs> นี่
อะไรมันต้องใช้กินให้ดูด้วย
อือหือ บอกเลยว่าแซ่บ
ออม
น้ำลายไหล
เออนี่มีขนมจีนด้วยนะ
เออหนูกี้
ขนมจีนอีกหนึ่งตะกร้านะครับผมโอเค เป็นไงบ้าง อร่อยเปล่า อร่อยไหม
อร่อย
Very good
เอออร่อยแล้ว
Very good อันนี้ไม่ได้ใส่พริกนะฮะอันนี้เป็นตำของเด็กๆนะแต่ว่าแม่ทานไม่เผ็ดนะครับ นี่เลย very good ครัวไม่พร้อมธนัทเรียวมาสเตอร์ <laughs> นะครับผมทานส้มตำด้วยกันนะเพื่อนนะ หมดแล้ว ครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเที่ยวหาดเจ้าสำราญนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับชอบหรือว่าอยากตามธนัทมาเที่ยวนะครับผมที่นี่นะครับผมว่าเหมาะมากๆเลยครับสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะไม่ไกลกรุงเทพมากครับผมที่นี่ถ้าใครมานะครับอย่าลืมความปลอดภัยเนาะคลิปหน้านะครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะทำคลิปอะไรนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook YouTube TikTok ธนัท Real Master ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ โอเค